ออกจะเร็วไปหน่อยไหมครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของวันตรุษจีน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าจีนภาษาญี่ปุ่น
วันตรุษอย่างไร
เรียกว่า คิวโชงัตสึ คิวแปลว่าเดิมหรือเก่า โชงัตสึแปลว่าปีใหม่ เพราะฉะนั้น คิวโชงัตสึจึงเป็นปีใหม่แบบเดิม ทำไมถึงเรียกอย่างนั้น ก็เพราะว่าญี่ปุ่นเองก็เคยใช้วันตรุษจีนเป็นวันปีใหม่นั่นเอง ก่อนที่วัฒนธรรมของทางตะวันตกจะเข้ามา ญี่ปุ่นก็ใช้ปฏิทินทางจันทรคติแบบจีน เป็นปฏิทินของประเทศ เพราะฉะนั้นวันตรุษจีนจึงเป็นวันปีใหม่ของญี่ปุ่นด้วย จนกระทั่งเมื่อรับวัฒนธรรมของตะวันตก ใช้ปฏิทินสากลแบบสุริยคติ จึงเปลี่ยนจากวันตรุษจีนเดิม คือปีใหม่เปลี่ยนจากวันตรุษจีนเดิม มาเป็นวันที่หนึ่งมกราคม เหมือนทุกวันนี้ แต่ประเพณีก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวันที่หนึ่ง สอง สาม มกราคมญี่ปุ่น หยุดเหมือนกับที่ตอนตรุษจีนเราหยุดชิวอีกชิวหยีชิวซาแบบที่คนจีนในประเทศไทยเราเรียกนะครับ ก็คือหยุดสามวันในช่วงตรุษจีนที่เป็นที่ประเทศจีนไต้หวันบัดนี้ จนบัดนี้ก็ยังหยุดแบบนั้นอยู่ แต่ที่ญี่ปุ่นเขาจะไปย้ายไปหยุดวันที่หนึ่ง สอง สาม มกราแล้วก็ยังมีประเพณีที่คล้ายคลึงกันอยู่ในญี่ปุ่นก็คือเหมือนกับคนจีนที่ทำในวันตรุษจีนก็คือในวันตรุษจีนเขาจะไม่ทำความสะอาดบ้าน ไม่ติดไฟทำอาหารในช่วงสามวันแรก ญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันนะครับบัดเดี๋ยวนี้อาจจะประเพณีอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแล้วนะครับ แต่ยังมีความเชื่อเดิมๆเหมือนกันอยู่ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นจึงเรียกวันปีใหม่วันตรุษจีนว่าคิวโชงัตสึอย่าลืมถ้าสนใจติดใจเนื้อหาแบบนี้ก็เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube Channel พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นนะครับ